ครับตอนนี้ก็อยู่กับผมนะครับคุณชายผักสลัดครับมังกรหยกนะครับข้างหลังแปลงที่เห็นกันอยู่ตอนนี้ครับคือแปลงที่ผมกำลังจะปลูกข้าวโพดฝักอ่อนนะครับซึ่ง ผมเนี่ยมีพื้นที่ในการปลูกข้าวโพดฝักอ่อนเนี่ยประมาณถ้ารวมๆทั้งหมดเนี่ยประมาณยี่สิบไร่นะครับแต่ว่าอาจจะเริ่มก่อนแค่ประมาณ สามถึงสี่ ไร่นะครับตอนนี้ก็ได้ปลูกทดลองไป ชุดหนึ่งนะครับซึ่งข้างหลังเนี่ยผมกำลังจะเคลียร์ที่แล้วก็ปลูกใหม่นะครับก็เป็นอีกพื้นที่หนึ่งนะครับที่ที่ในหลายพื้นที่ที่ทำ ที่หลายคนเนี่ยอาจจะเห็นว่าเออผมเนี่ยเคยปลูกผักสลัดมาก่อนแล้วก็ปลูกผักหลายๆชนิดขึ้นมานะครับไม่ว่าจะเป็นผักสลัดเอ่อมะเขือเทศราชินีแล้วก็ผักสวนครัวทุกชนิดนะครับพี่ๆหลายๆคนอาจจะเคยเห็นแล้วก็พวกแคลกับพวกสวิตชาร์ดนะครับ เอ่อผักพวกนี้ผมก็เคยส่งพวกตามร้านอาหารแล้วก็ส่งตามโมเดิร์นเทรดมานะครับถ้าพี่หลายๆคนติดตามผมมาในระยะเวลาประมาณ แปดถึงเก้า ปีตั้งแต่ปีห้าเก้าที่ผมเคยเป็นนักเรียนม หก จนถึงตอนนี้ผมอายุประมาณ ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แล้วเนี่ย